เอากราบทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกคนบ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะมื้อนี้มาพบกับซ่องบ่าวเตยข้าวซอยเมืองสิงห์มื้อนี้บ่าวเตยสิพาพี่พาน้องมากิน ไก่ <laughs> ไก่อบเสฉวน หรือว่าไก่ออมเนี่ยประมาณนี้แหละเนาะ เครื่อง เครื่องมันครบเลยมื้อนี้บ่าวเตยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะขั้นตอนการเฮ็ดบ่าวเตยสิพา มาแต่ว่าบ่าวเตยมาถ่ายตอนกินเลย นี่ผักกับมักถั่วแล้วกะหล่ำ ทรงนี่โควิดระบาดแห้งโพด <laughs> ที่สปปลาว ระบาดแห้ง อีหยังก็หายากแล้วตอนนี้พี่น้องเอ้ยเอามากินข้าวนำบ่าวเตย มื้อนี้ กินกับ ออมออมไก่เสฉวนหรือว่าอบไก่เสฉวนเนี่ยเนาะเนี่ย อืม เนี่ยมันอยู่ขนาด อืม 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 มื้อนี้กินกับข้าวเหนียว อืมก็จะบัวมา อืม ถึงพริกถึงขิงเก่ง อืม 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 อืมบุตรเขาใส่ยังไง อืม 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 เครื่องจีนสุดยอดรส <laughs> ไอ้นอกขา ขาโจมัน อืม จำกับน้ำจิ้มเฮาเนี่ยว่า อืม สุดยอด อืม ข้าวหอมเข่า อืม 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 จำแจวมัน อืม อืม ผักกับมันนะ อืม อืม ครับแจ่ว อืม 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 ส้มมันคืนเค็มอ่ะ อืม คำเข่าใหญ่ๆ อืมพระ ลูกโดดห่าง อืมอืม ตัวนี้ครับว่าจำนำจิ้มมันกันเลยเนาะ เพราะว่าเครื่องเทศมันแน่นเลย อืม เขาตุ๋นไว้ชั่วโมงครึ่ง เนื้ออ่อนขนาด อืม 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 ลูกโดด เปื่อนไปหมดแล้ว อืมนี่ เนื้อเนื้อสดๆมันกับลูกโดด อืม อืม คำเขา อืม เนื้อสดเอิกเอิกมันเนาะ อืม มาเตะสดเครื่องเทศมาอืม อืม อืม <laughs> สดเครื่องเทศมันก่อนเป้า ลูกโดด อืม อืมเข้าไหม อืม อืม อ่ะ อืม กลนมัน อืม อืม อืมความแซ่บตก คุณได้อยากเนาะ อืม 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 ความแซ่บ อืม อืม เครื่องเทศไปเลย อืม เนาะ อืม อืม เอาเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าว่าผู้ใดมากก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อว่าเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวเตย อีกอย่างก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะถ้าหากว่าผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อว่าบ่ขาดบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่บ่าวเตยเฮ็ดลงใหม่เนาะ เอาเนาะสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อน เอาขอขอบใจนะสำหรับที่ทุกคนกดเบิ่งและกดติดตามช่องบ่าวเตยมาตลอด บ๊ายบายไปก่อน อืม อืม ปาโท ส่วนเอิกมาเนี่ยนะเนาะ